สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็อยู่ที่ เขื่อนหนองหวายครับ ครับสภาพไม้เฮาก็ ครับเป็น นี่พี่น้องไม้ก็ไม้เดิมครับ เมื่อนี้น้ำค่อนข้างที่จะใสอยู่ครับเบิ่งตักเบิ่งจากฝั่ง โอ้โหว่าข้างล่างจะใสดีบ่เนาะครับ พี่น้องครับ ไปลุยกันครับ
ใต้กอไผ่นี่ปลามักจะ แอบอยู่นะครับ มาหลบน้ำนี่นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ ขวามือซ้ายมือนี่แม่นปลาเบิดในกอไผ่นี่ นี่ครับนี่ ปลากระดำใส่หนึ่งกิโลขึ้นไปนะครับ ผมก็ บ่แม่นเป้าหมายนะพี่น้องมื้อนี้ เฮามาตามล่าของใหญ่ครับ อัดลมมาเต็มที่ ตามล่าพวกปลากดคังปลายี่สบปลากระโหนะครับ ที่เคยได้อ่างนี่ก็ ปลากระโหใส่สิบบวก ปลายี่สบนะครับ ปลาเทโพ สวายก็มีนะพี่น้องอ่างนี่ ที่แน่ๆเฮามาตามล่า พวกปลากดคังใหญ่ครับ นี่ก็แม่นนะครับ โอ้ใส่สวยแท้พี่น้อง ย่านอดใจบ่ได้อยู่เด้อครับนี่ ปลากระดำปลาเพียครับ เดี๋ยวใส่ไฟส่องหาปลา ตามส่องเห็นครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดนี้ก็เข้ามาหลายนะพี่น้อง ปลา กาดำครับ ปลากาดำ ปลากระสูบ ผุนครับ มีแต่ปลานะพี่น้อง ผุนครับ เห็นเขามาหลายเฮ็ดตัวนิ่งๆปลานี่จะลอยเข้ามานะครับ มารุมมาตอมเรา มันคิดว่าเป็นหมู่นะพี่น้อง เราเฮ็ดตัวนิ่งๆขยับตัวช้าๆครับ ปลาจะลอยเข้ามา นี่ครับปลาแอบอยู่ข้างหินนะพี่น้อง มันกำลังจะออกไปครับ ยิงเข้าไป โอ้ จังหวะนี่เกือบบ่ทันนะครับ นี่ผมก็ได้ตีลังกากลับหัวยิงเลยนะครับ โคตรโหดเลยครับปลาตัวนี้ ยิงกลับหัวภาพอาจจะบ่สวยปานใดนะครับ ผมก็พยายามดึงออกมากะบ่ออกนะครับ น้ำนี่จุดนี้ก็ทั้งลึกทั้งไหลแห้งนะครับ ขึ้นไปหายใจก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวลงมาเอาใหม่ นี่ครับ ตีฟินลงไปเอาเลย ใช้เวลาอยู่พักใหญ่หนึ่งนะครับ ก็จะเอาปลาขึ้นมาได้ ได้แล้วเราก็ตีฟินเล็งๆกันเลยครับ ลมหายใจก็เกือบเบิดนะครับ จังหวะนี้ ผุนครับพี่น้องน้ำโคตรลึกเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นไซส์ปลากดคังที่ ตามบ้านนี่ก็ถือว่าใหญ่คักล่ะครับ
ภารกิจตามล่าปลากดคังครับ สำเร็จพี่น้องครับสำเร็จสำเร็จ
ไซส์นี่ แปดถึงเก้าโลเลยนะครับ ไซส์นี่ก็กำลังเป็นบ่าวส่ำน้อยนะครับ
กดคังครับพี่น้อง ใส่อู้
ไซส์กำลังขี้ดื้อ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มันติดติดเป็นบ่
บักถือว่าบักเอฟเลยนะครับ ตามห้วยหนองบึงคลองบ้านเฮานี่ ถือว่าใหญ่นะพี่น้อง แต่คันตามแม่น้ำโขงนี่ก็อาจจะสู้บ่ได้นะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง ไปหาปลากันต่อดีกว่าครับ จังหวะนี้ก็เป็นปลาสวายเข้ามาครับ ปลาสวายนี่เป็นปลาที่สายตาดีนะครับ คันเรานิ่งบ่พอนี่โอกาสจะได้ตัวมันนี่ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็ บ่ทันพี่น้อง ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ได้ตัวใหญ่แล้วยังบ่พอนะครับพี่น้อง ความดุดันของผมก็ตามหาตัวที่สองต่อไปครับ มันน่าจะมีคู่มันนะพี่น้อง นี่ปลากระดำครับ นี่นี่พี่น้องเห็นหนวดหยังบ่ครับ นี่ก็เป็นหนวดปลากดคังใหญ่นะครับ ผมมองบ่เห็นพี่น้อง ผมเห็นแต่หนวดครับ ผมบ่รู้ว่าหัวมันอยู่ไส ผมก็ โอ้ คันแม่นลั่นเข้าไปเลยนี่ โอกาสที่จะได้ตัวนี่ อาจจะมีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าไปในถ้ำลึกก็ตามเข้าไปบ่ได้นะครับ
ถือว่าหมานอยู่ครับ ปลาก็พ่อหลายตัวอยู่ครับปลากระดับหลายครับ แต่ว่าบ่ได้ยิงเอามัน ปลากดคังมาแต้มหนึ่ง พอปลากดคังสองแต้มก็ยิงบ่ทันครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในหินก็ยิง บ่ได้ เห็นแต่หนวด ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนะครับ มื้อนี้ก็ พอได้ปนคือเก่าครับ นะครับขอบคุณครับ